ผมวาดหน้าขบเล่นๆนะ เอาไว้ใช้งาน เอาไว้ปล่อยลายออกมา หรือเอาไปตกแต่งนะ หรือใส่จันก็เป็นราหู ใส่จอนหูไปได้ แล้วแต่ก็เก็บไว้ใช้งาน ดีกว่าอยู่ว่างๆ เขียนไว้ทิ้งไว้เป็นลาย โอเคครับ ใส่จอนหู <laughs> ใส่จานไหนลองใส่จานเนี่ย
ไม่ขอให้เธอกลับมา ไม่ขอให้เริ่มใหม่ เข้าใจ ฉันเข้าใจเธอ
นี่ โดนฟัน
แค่ขอ
โอ้ชิบหายแล้ว กดผิดบัตร
ไว้ในใจ ไม่ว่ายังไง ห่วงใจอยู่เสมอ
มาไหนลอง ให้มือขึ้น
จะเลว แค่ไหน ส่วนลึกแล้วรักเธอ ไม่เคย คิดทำลายกัน
<laughs> ฟันเป็นข้อเลยเนี่ยก็เป็นราหูแล้วปั้นมือมาจับก็ได้ ก็ใส่จอนหูก็เป็นราหูแล้ว
เธอมีความหมาย
อันนี้ผมไม่เอา ผมเซฟไปแค่นี้ก่อนไว้ใช้งานเผื่อปล่อยลายกระหนกออกมา รอดไป ผมกลับบ้านแล้วไปดูรถเด็ก โอเคครับขอให้ หน้าขบเรียกว่าหน้าขบด้วยกันตัวปล่อยลาย หน้าขบตัวปล่อยลายบีมอยากทำหรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะแต่บีมต้องโครงสร้างตัวพระตัวนางสัตว์หิมพานต์ทุกอย่างเลยเพราะบีมใส่ลายได้แล้ว ไม่มีหน้าขบก็ปล่อยลายมาได้ใช่ไหมพี่บีม <laughs> ไม่ใช่กระหนกจะลอยมากลางอากาศได้นะ โอเคครูคิดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับบีมเซฟก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปเก็บในแฟ้มในสีบัตร ฟันของมันนี้ โอเคครับ save แล้วครับ ไหนลอง simulate ให้มันนี่นะ เขาเรียกอะไรแต่จำไม่ได้เหมือนกัน กดอันไหนวะเนี่ย ฉันไม่เจอ อันนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่หมุน กลับไป simulate นี่กัน ไม่หมุนอีก หมุนอันไหนอันนี้แล้วกันต้องกดตัวนี้ดูละ ZBrush เนี่ยผมไม่รู้ว่าปุ่ม Simulate ปุ่มให้ โชว์งานนี้ไม่กดตรงไหนจะต้องไปหาว่าจะหาแต่ก็ไม่มีเวลาหา โอเคครับ เป็นบล็อก เป็นบล็อกโลเป็นบล็อกอิฐก็ได้เนี่ยผมทำบล็อกอิฐก็ได้เนี่ยฉีดโมมาก็ทำบล็อกอิฐ <laughs> โอเคใครอยากได้งานแบบไหนบอกมานะครับปั้นด้วยมือปั้นในคอมได้หมดนะครับผมปั้นในคอมก็สามารถทำออกมาเป็นงานปั้นจริงได้โอเคไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูรถอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้สอนหนังสือยาวเลย หนังสือหนักเลยโอเคครับไปแล้วครับ ถอดถุงมือละ <laughs> อยู่บิ๊กซีใหญ่เลยอะ โอ้ยปากกา100 กว่าบาทใช้คุ้มจริงๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นพวก ไอพง iPad อย่างเงี้ยแต่ปากกาเนี้ยมันต้องเอียงหน่อยต้องรู้องศาเอียงหน่อยถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ได้มันต้องเอียง โอเคครับ แต่ผมก็มีบอร์ดอยู่บ้านอยู่แล้ว ที่อยากเอามาเยอะจัด ใครเอาแก้วเยติผมไปอีกนะ หลังไม่เอาอะไรไปละ ก็คิดว่าทำงานกันแล้วก็กินน้ำอะไรนะ โอเคครับไปแล้วครับขอให้ หน้าขบคุ้มครองทุกคนนะครับปล่อยตัวปล่อยลาย ไปแล้วหน้าทำอิฐบล็อก มีคุมความประพฤติมาที่วัดเทพกุญชร นะครับได้6 ชั่วโมง ในใบนี้ผมมี17 ชั่วโมง6 ชั่วโมงก็เหลือ11 ชั่วโมง ไปวันแรกผมแม่งโดนขโมยแก้วเยียตีเลย โอ้ผม เอาไงดีวะเนี่ยแบบว่าจ่ายตังค์ทีเดียวไม่ต้องไปเลยดีกว่ามั้ง แล้วได้มาลุยกับใบนี้ใบนี้มี12 ชั่วโมงเนี่ยที่ผมต้องบำเพ็ญประโยชน์ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่บิ๊กซีใหญ่ลพบุรี โอเคครับ เดี๋ยวมาดูงาน ออกแบบ 3D ของกัน ตอนนี้ผมว่าผมจะออกแบบเคสโทรศัพท์ ออกแบบเคสโทรศัพท์แต่ว่า ผมมาทำเป็นกรอบหุ้มได้แต่ผมไม่รู้ปริมาตรด้านในแบบข้างในเนี้ยมันต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่มันถึงจะพอดีกับโทรศัพท์ แต่ผม ขับรถมาผมคิดไปผมว่าผมต้องใช้การเขียน 3D กับเครื่องสแกนเนอร์ผนวกเข้าด้วยกัน สแกนเนอร์วัตถุจริงปริมาตรจริงแล้วเอาปริมาตรจริงเข้าไปเจาะในตัวที่วัตถุที่เราปั้นเราก็จะได้ครอบพอดีอะไรประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาออกแบบกัน เพราะว่าเส้นยงเส้นยางก็มีหมดแล้ว แต่เส้นโลหะเส้นเหล็กผมไม่มีนะครับมันแพงจัด 17,000 18,000 หรือ 22,000 อ่ะ <laughs> ไม่ไหวอ่ะเส้นโลหะ เอ๊ะอยากได้งานแบบไหนก็บอกมานะครับ ปั้นพระหรือผลิตภัณฑ์บอกมานะครับ อันนี้ขับแล้วเมาอะเมาแล้วขับ โดนคุมความประพฤติอยู่ เดี๋ยวเขาบอกว่าวันที่หนึ่ง คุมความประพฤติ ที่คุมความประพฤติ โอเค วันที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกให้ไปนี้ต่อ ถ้าเกิดผมไม่จ่ายก็ต้องไปทำต่อ โอเคครับ 17 ชั่วโมง โอเคครับผมไปแล้ว เดี๋ยวไปดูงานทีเดียนเปิดคอมเลย เอ้ย เปิดเครื่องไม่เอาคอมมา คอมมาคงเทอะทะกว่านี้ ถ้าเกิดกินเหล้าไอ้โน้ตมึงเดินกลับเลยนะเอ้ยเย็นนี้ผมต้องไปดูรถด้วยนี่หว่า ผมซ่อมรถไว้ เย็นนี้ต้องไปอู่ โอเคครับ ขอจบแค่นี้นะวันนี้ผมภูมิพืชเสร็จแล้ว6 ชั่วโมงอะวันนี้ นี้ผมนั่งอยู่นานแล้วผมไม่รู้ผมจะผลิตอะไรขึ้นมาอีก ปวดหัวไม่รู้จะผลิตเป็นกล่องเป็นอะไรก็บอกตัง ก็เบื่อเซ็งๆ โอเคเดี๋ยวผมไปนั่งโต๊ะประจำผมแป๊บหนึ่ง อเมริกา เอ้ยป้าไปเดียว เออขึ้นหน้าไปเดียว เดี๋ยวผมเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งไง เก็บโต๊ะก่อน เก็บโต๊ะตัวเอง ครับ ไม่มีคนนั่งเลยนะ มาผมอยู่โต๊ะประจำผมแล้วเก็บโต๊ะแล้ว <laughs> ไม่ได้เอาขนคอมมานะ อยู่หน้าเมเจอร์ เขียนที่ดี <laughs> โอเคครับผมคิดไม่ออกผมจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาเนี่ย แม่งเอ้ยไป คุมความประพฤติแม่ง ยังไม่ได้เก็บความประพฤติเลยห้อยแก้วเยติไว้ที่โต๊ะ คิดว่าแบบว่าเหนื่อยๆกวาดพื้นวัดเสร็จอะไรเงี้ยมากินโดนขโมยไปซะงั้น แล้วก็ ผมก็เหนื่อยว่าจะกินเบียร์ แม่งขี่มอเตอร์ไซค์อีกแล้วก็ ไม่ได้ก็เนี่ยเย็นเนี้ยนัดไปดูรถจักรยานผมแล้วก็ หลังจากพวกนี้ผมมีสอนหนักเลย3 วันติดต่อ โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันผมอาจจะ ออกแบบลายโลโก้หรืออะไรไว้ใช้งานหรือลายไทยไว้ใช้งานออกแบบเล่นๆไป ก็เอาไปประกอบใน ZBrush ใน Nomad ใน Blender โอเคไม่โคกันได้หมด หรือเอาไปใน ArtCam หรือเอาไปใน อะไร Inkscape ก็ได้หมดหรือไปใน อะไรล่ะโปรแกรมเลเซอร์ BitBox โคกันหมดเลย <laughs> โอเคครับมาออกแบบกันดีกว่าคิดไม่ออกก็ออกแบบไว้เผื่อทำกระเป๋าเราก็มีอยู่แล้วเนี่ยเราลายไปใส่ในกระเป๋าก็ตังก็ได้อาจจะฉีกกระเป๋าตังก็ได้นะวันนี้ โอเคครับมาเดี๋ยวมาดูกัน วันแรกก็โดนขโมยแก้วเลยเหรอวันนี้โอ้แบบแก้วแค่100-200 บาทมันก็เก่าแล้ว ใครอยากได้ก็ไปทำบุญไป ผมก็เอาไว้กินเบียร์ไว้นานแล้วนะ เดี๋ยวซื้อใหม่อะ ซื้อแก้วถูกๆก็ดีนะหายไปด้วยต้องเสียดาย <laughs> แก้วผมหยุดแล้วอย่ามาดูงานกันครับอยู่บิ๊กเตียมเลย ไม่ได้กินเบียร์นะเป๊ปซี่นะครับ เพราะผมขับมาเดี๋ยวโดนจับอีกเมาแล้วขับ ก็ไปก็มีคนติดยาบ้ามีคนเมาแล้วขับมีคนอะไรต่ออะไร ก็น้องผมที่รู้จักกันคดีชกต่อยแล้วก็ยาบ้าแล้วก็น้องบอกว่าพี่โน้ตขากลับมาผมติดมาด้วยแต่น้องมันก็บอกว่าพี่โน้ตนานพี่โน้ตกลับไปก่อนเถอะ ไม่เป็นไรผมกลับได้ ก็ตัวน้องผมกลับไม่ได้เหมือนกันโอเคครับไปแล้วทำงานต่อดีกว่างานเราพรุ่งนี้ลุยสอนแล้วก็ต้องไปดูรถที่อู่อีก นะครับ นี้ผมไม่รู้ว่าจะเขียนอะไรในทีดี ผมปั้นหน้ายักษ์แม่งเลย แล้วผมปั้นไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยแล้วผมลืม save แล้วผมใช้ polygon เยอะจัด แท็บเล็ตโทรศัพท์แม่งรับไม่ไหวดับเลย <laughs> ผมไม่ต้องดู polygon ถ้าเกิดแม่ง polygon เยอะถ้าเกิด polygon เยอะแม่งเวลาเขียนแม่งเนียนเลย แต่ถ้าเกิด polygon น้อยเขียนทีแม่งเป็นขรุขระขรุขระเป็นเม็ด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 ผมไม่ชอบปรับ polygon เยอะไงเพื่อให้เนียนเพื่อเกลี่ยเนียน โอเคครับ ดับไปรอบหนึ่งจะเสร็จแล้วดับต้องมาเขียนใหม่อีกรอบนึงผม save ก่อนนะ ก็ save ก่อนนะ save ไปก่อน กลัวแม่งดับ โอเคครับ save ไปแล้ว เทไปแล้วเทไปแล้วครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ได้หน้ายักษ์เอาไว้ ติดโลโก้หรือทำตัวยักษ์เป็นตรงหน้าอก แล้วก็เป็นตัวหน้าขบปล่อยลายเวลาเราผูกลาย ใช่ ชอบไหมครับ ผมว่าผมจะเอาไปใส่กระเป๋าตังค์ ที่ผมว่าจะฉีกกระเป๋าตังค์ออกมาอยู่นะเอาไว้แปะในกระเป๋าตังค์ด้วย แถวหน้ายักษ์ ต้องหมุนนะจะเห็นมิติ <laughs> ปากยักษ์เฉยๆได้อย่าไปจมูกกันจมูกตา โอเคครับก็ถือว่าเป็นหน้าขบเอาไว้ปล่อยลาย ใช่ไหมหน้าขบ กระหนกเกิดมาจากหน้าขบโอ้ยลุงสวัสดีครับ
โอ้ มันเราจะถ่ายวิชาให้ตรงไหน ฮะ
<laughs> ครับผม
ได้ไหม
เอาแล้วยังไงครับลุงเอาอะไรครับ
เอ้า จะเอาสักหน่อยนึงอะสิ
รูป หนึ่งเหรอครับ
เออ
ได้ครับ
เอาสักรูปถ่ายวิชาสักหน่อย
โอเคครับ
ได้ไหม
ได้ครับคุณลุง อยู่ที่ใหญ่บุรีหน้าเมเจอร์ครับคุณลุง มารับมาส่งของพ่อค้าแม่ค้าใช่ไหมครับ
เอ้ามันก็อย่างนั้นนะแน่
โอเครับรวยครับคุณลุงผมเดี๋ยวมาดูหน้ายักษ์ครับกำลังเขียนหน้ายักษ์อยู่
ไปบ้านมั้งเปล่า
อ๋อไปช่วงนี้อยู่บ้านครับเมาเรื่องของการโดนตำรวจจับเมาแล้วขับ ติดคุกมา2 วัน
หรืออะไรจักรยาน
รถมอเตอร์ไซค์จักรยานพังก็เลยซวยเลยครับแล้วเผลอกินเหล้าด้วยเขาตรวจแอลกอฮอล์โดนจับเลยครับ2 วัน <laughs> 2 วันไม่ได้เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์แค่วันเดียว
เราเสียเงินไหม
เสีย20,000เอาออก20,000แต่ถ้าเกิดโดนปรับ 4,500แต่ผมติด2 คืนก็คืนละ500ก็เหลือ 3,500แต่ถ้าเกิดไม่มีตังค์ใช้ก็ไปบำเพ็ญตนกวาดวงกับแม่ผมเพิ่งมาครับกวาดวัดมา6 ชั่วโมง
อืม
เราก็ให้ครบมี17 ชั่วโมงมี2 ใบ17 ชั่วโมงกับ12 ชั่วโมง
มันก็เห็นเราอยู่ไม่น่า
ก็ถ้าเกิดไม่มีแรงก็จ่ายตังค์ไปก็ไม่ต้องทำแต่ถ้าเกิดไม่มีตังค์ก็ทำอะไร เอาไปปุ๊บแก้วเยติผมหายเลย
ไม่น่าเอาเราเลยเนาะ เห็นก็เห็นมันก็รู้จักเราอ่ะ
เราก็จนนะ ครับแต่แก้วก็ไม่กี่ร้อยแล้วก็โอเคเขาอยากได้ทำบุญไหม โอ้โหให้ใส่เหล้า
เห็นอย่างนี้เนี่ย แย่
ครับลุงสวัสดีครับรับเลยครับ
เออ
ขอบคุณพี่ซีอย่ารู้เดียจะเสร็จหน้ายักษ์แล้ว ได้ปากชอบปากยักษ์หน้าขบไว้ปล่อยลายใช่ไหมบีมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะ บีมต้องเน้นตัวพระนางเดี๋ยวเน้นโครงสร้างแหละเพราะลายเริ่มใส่ได้แล้วเน้นโครงสร้างให้เข้าฟอร์มเลยเดี๋ยวจะฝังไว้ในหัวเลยโอเคครับเดี๋ยวเขียนหน้ายักษ์กันเขียนเสร็จผมอาจจะกลับเลยชักง่วงนอน เป็น <laughs> ใส่อุปกรณ์เมื่อก่อนพกกระดงกระ ตอนนี้ผมทำจมูกยักษ์เสร็จแล้วผมกำลังใส่คิ้วอะ ไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ มาได้บอก ยังอยู่อย่างนี้มานาน ยังอยู่เพียง คน ผมมาแต่งก็ค่อยแต่ง ปากกาผม100 กว่าบาท เรื่องไงเธอจงเข้าใจ โอ้ย นะ โอ้ย ค่อยแต่งเลย ผมเปลี่ยนบัตรกัน แมว โอเคผมคร่าวๆก่อน เดี๋ยวมาดูคิ้วกันนะ ไม่ชอบใจคิ้วนี้เลย เอาใหม่ ไม่ไง ต้องมีประมาณนี้ โอเคทำใหม่เลยอ่ะ ทำตรงนี้อ่ะ ตรงขมวด ระหว่างคิ้วขมวด ใหญ่เกินไปเมื่อกี้เหรอ คร่าวๆด้วยเฮ้ยเดี๋ยวมาดูกันนะ เดี๋ยวคิ้วกับตาแล้วครับผมอาจจะกลับเลยว่าไงฮะต้นกล้า
เขาถามหาอยู่
ใครทำหาครับ
ที่เขาเล่นกับ ครูโรถแล้วก็ผมเมื่อวาน
อ๋อพี่โหน่งเหรอ ไอ้ครูไปติดคุกมาเมาแล้วขับเพิ่งออกจากคุกมาครับ จริงครับ เดี๋ยวครูทำเขี้ยวไอ้ทำยักษ์กันนะเด็ก
ยักษ์อะไร
ๆยักษ์ คอยหางไหลไปแข้งสิงลากทีเดียวแม่งไม่ยอมไปให้ผม เนี่ยลากทีเดียวแม่งไม่ได้จังหวะเลยทีละตัวแล้วกันหางไหลแล้วก็แข้งสิง อ่ะทีละตัว ไล่ไล่ไป ที่ตรงนี้แม่งเสือกไปเริ่มตรงนู้น อะไรของมันเนี่ย
เป็นดวงตะวันเมื่อฉันตื่น และเป็นดังจันทร์ยามค่ำคืน แต่ว่าเธออาจจะไม่รู้ตัว
เยี่ยมสวย ความอิ่มตัว
เป็นเหมือนดอกไม้
ผมเอาอย่างนี้กันละกัน เชื่อให้พ่อหน่อยลูก
เธออยู่เหมือน
โอเคเป็นกระไดเดียวกัน เดี๋ยวค่อยแต่งอีกทีหลัง
ให้รู้
ต้องนอนสุดๆเลย เสียใจ
หัวใจ รักไปได้เลยนะเธอ จากขอรักเธอ คนเดียวไม่ขอ
อยู่กล้อง ไกล ใจ คิ้วแม่ยังไงไม่รู้เนี่ย เฮ้ยปวดหัว เหมือนหางไหลมันเล็ก อะไรอะ
มันอาจ
เนี่ยพายปากแม่งโคตรได้อารมณ์เลย แต่คิ้วเนี่ย
เธอไม่เคยจะทิ้งไป
ต้องโก่งอ่ะนี่มันตรงเกินไปนะ
แต่ก็อย่างไรก็อย่างนั้น
เดี๋ยวจะปรับโอเค รู้ละ
ก็อยากขอบคุณเธอที่เปลี่ยนให้ฉันเข้าใจ ว่ารักที่แท้นั้นเป็นอย่างไร ที่บอกกับเธอคงไม่ช้าไป
เราเริ่มลบโพลีกอนละ
เพราะใจฉันจะให้เธอคนเดี
ชิบหายแล้ว <laughs> เริ่มมีอารมณ์นิดนึง มีความโปร่งเลย
ก็แค่อยากจะให้มั่นใจ
ชิบหายแล้ว
ที่พูดไปจากใจ ฉัน ว่าฉันรักเธอคนเดียว ไม่เหลือเศษเสี้ยวให้ใคร ให้เธอหมดหัวใจ รับไปได้เลยนะเธอ ขอรักเธอคนเดียวไม่ขอเกี่ยวข้องใครใคร
อืม
หัวใจ รักเธอรักเธอคนเดียวสัญญาจากหัวใจ รักเธอรักเธอคนเดียว
หายแล้ว
ฉันว่าพูดดีๆไว้ ดีกว่า ถ้าคิดว่าจะไป กับคนดีของเธอ
เอาใหม่เลยอ่ะ ไม่พอใจ ก็ผมหยุดอะไรกับ8 นาทีแล้ว เหลือคิ้วกับตาแล้วผมกลับบ้านละ อยู่บิ๊กซีสยามเรีย นะครับ วันนี้ผมมา เรื่องคุมความประพฤติเมาแล้วขับ วัด เทพชินบัญชร <laughs> เทพอะไรเนี่ย เทพอะไร วัดเทพกุญชร วัดเทพกุญชร <laughs> อยู่กันเต็มเลย เมาแล้วขับกันเต็มเลย <laughs> มาทำความสะอาดวัดนะ โอเคครับอันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งของผมถ้าเกิดผมเสียตังค์ อันนี้ที่ต้องทำคือใบส้ม5 ครั้ง แล้วใบเหลืองต้องทำ3 ครั้ง รวมแล้วเป็น8 ครั้งถ้าเกิดผมไม่ยอมเสียตังค์นะ โอเคครับเดี๋ยวมาดู <laughs> ครั้งแรกผม เอาแก้วมาใส่น้ำแข็งไว้อย่างดี ไม่รู้ไปไหนเนี่ยใครหยิบไปไหนเนี่ย ผมก็ห้อยไปที่รถไว้ทำงานเวลา เหนื่อยๆหยิบมา ไปไหนวะเนี่ย หาไม่เจอหายแล้ว ไอ้ต้องซื้อใหม่อ่ะ แล้วผมไปแล้ว ช่วยเขากวาดวัดอยู่นะ อยู่วัด เทพ กุญชรนะ ลพบุรีบ้านเรา ถ่ายกันสักกิ้งเลย ผมวาดหน้าขบเล่นๆนะเอาไว้ใช้งานเอาไว้ปล่อยลายออกมา หรือเอาไปตกแต่งนะ หรือใส่จันก็เป็นราหูใส่จอนหูไปก็ได้ แล้วแต่ก็เก็บไว้ใช้งาน ดีกว่าอยู่ว่างๆเขียนไว้ทิ้งไว้เป็นลาย โอเคครับ ใส่จอนหู <laughs> ใส่จานไหนลองใส่จานเนี่ย
ไม่ขอให้เธอกลับมาไม่ขอให้เริ่มใหม่ เข้าใจ ฉันเข้าใจเธอ
นี่ไง โดนฟัน
แค่ขอ
โอ้ชิบหายแล้ว กดผิดบัตร
ไว้ในใจ ไม่ว่ายังไง ห่วงใยอยู่เสมอ
มาไหนลอง ให้มือขึ้น
ฉันจะเลว แค่ไหน ส่วนลึกแล้วรักเธอ ไม่เคย คิดทำลายกัน
<laughs> ฟันเป็นข้อเลยเนี่ยก็เป็นราหูแล้วก็ปั้นมือมาจับก็ได้ ก็ใส่จอนหูก็เป็นราหูแล้ว
เธอก็มีความหมาย
อันนี้ผมไม่เอา ผมเซฟไปแค่นี้ก็เอาไว้ใช้งานเผื่อปล่อยลายกระหนกออกมา รอดไหม ผมกลับบ้านแล้วไปดูรถเด็ก โอเคครับขอให้ หน้าขบเรียกว่าหน้าขบด้วยกันตัวปล่อยลาย หน้าขบตัวปล่อยลายบีมอยากทำหรือเปล่าอย่าพรุ่งนี้เจอกันนะแต่บีมต้องโครงสร้างตัวพระตัวนางสัตหิมพานต์ทุกอย่างเลยเพราะบีมใส่ลายได้แล้ว ไม่มีหน้าขบก็ปล่อยลายมาได้ใช่ไหมพี่บีม <laughs> ไม่ใช่กระหนกจะลอยมากลางอากาศได้นะ โอเคครูคิดถึงเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับบีมเซฟก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปเก็บในแฟ้มในสีบัตร อะไรของมันเนี่ย โอเคครับ save แล้วครับ ไหนลอง simulate ให้มันนี่นะ เขาเรียกอะไรแต่จำไม่ได้เหมือนกัน กดอันไหนวะเนี่ย ฉันเจออันนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ไม่หมุน กลับไป simulate นี่กัน ไม่หมุนอีก หมุนอันไหนอันนี้แล้วกันต้องกดตัวนี้ดูละ ซีบัตรเนี่ยผมไม่รู้ว่าปุ่ม simulate ปุ่มให้ โชว์งานนี้ไม่กดตรงไหนจะต้องไปหาว่าจะหาแต่ก็ไม่มีเวลาหา โอเคครับ เป็นบล็อก เป็นบล็อกโลเป็นบล็อกอิฐก็ได้เนี่ยผมทำบล็อกอิฐก็ได้เนี่ยฉีดโมมาก็ทำบล็อกอิฐ <laughs> โอเคใครอยากได้งานแบบไหนบอกมานะครับปั้นด้วยมือปั้นในคอมได้หมดนะครับผมปั้นในคอมก็สามารถทำออกมาเป็นงานปั้นจริงได้โอเคไปแล้วครับเดี๋ยวผมไปดูรถอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้สอนหนังสือยาวเลย หนังสือหนักเลยโอเคครับไปแล้วครับ ถอดถุงมือละ <laughs> อยู่พิเศษเลยอะ โอ้ยปากกา100 กว่าบาทใช้คุ้มจริงๆ <laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นพวก ไอพง iPad อย่างเงี้ยแต่ปากกาเนี้ยมันต้องเอียงหน่อยต้องรู้องศาเอียงหน่อยถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ได้มันต้องเอียง โอเคครับ แต่ผมก็มีบอร์ดอยู่บ้านอยู่แล้ว ที่อยากเอามา เยอะจัด ใครเอาแก้วเยติผมไปอีกนะ หลังไม่เอาอะไรไปละ ก็คิดว่าทำงานกันแล้วก็กินน้ำอะไรนะ โอเคครับไปแล้วครับขอให้ หน้าขบคุ้มครองทุกคนนะครับปล่อยตัวปล่อยลาย ไปแล้วน่าทำอิฐบล็อก